ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านพักร้อนนะคะ เพราะวันจันทร์ทำงาน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีบางคนถามว่านี่คืออะไร อันนี้คือเป็นรถบ้านค่ะ ที่ใช้ลากไม่ได้ใช้ขับ ประตูเข้าไปค่ะ ตอนนี้เราเสียบไฟที่บ้านนะคะ เข้าประตูมาก็จะเป็นครัวเล็กๆนี่ค่ะ มีเตาใช้ใช้แก๊สนะคะ อันนี้ก็เป็นครัวนะคะ ครัวเล็กๆ ก็จะมีชั้นใส่อาหาร เอ้ยใช้ของเขา อันนี้ก็เป็นชั้นใส่เอ้ยซึ่งเราจะใช้อุปกรณ์ที่มันไม่แตกนะคะ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือโซฟา โซฟา แล้วก็ปรับเป็นเตียงได้ นอนได้ประมาณสี่คนถ้าเป็นลูกนะคะ ข้างบนเราก็เปิดได้ ปิดก็ได้ดูท้องฟ้าค่ะ อันนี้จะเป็นตู้เย็นเล็กๆอะส่วนมากก็จะเป็นที่ใส่เสื้อผ้าเราของเรา หน้าต่างเราก็มีนี่ค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรับความร้อนค่ะ ถ้าเราไม่มีไฟเราก็ใช้แก๊ส แก๊สเราใช้ได้หลาย หลายอาทิตย์เหมือนกัน ข้างบนก็จะเป็นพวกตู้ใส่เล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นสเตอริโอด้วย สามารถใช้บลูทูธเข้าไปฟังเพลงได้ ทีวีค่ะ ทีวีต้องเป็นเครื่องเครื่องเล็ก อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็จะมีฝักบัวให้อาบ อ่า หน้าต่างเราก็เปิดได้นะคะ อ่า เปิดหน้าต่างออก นี่ตัวนี้เราก็กดเข้าไปได้ เวลาเรานั่ง ก็มีกระจกตัวไป ใช้ได้ปกตินะคะ ห้องน้ำ ก็มีกดชักโครกค่ะ ตรงถ้าเรานั่งมุมโซฟามันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เข้ามาประตูตรงนู้น แล้วก็เป็นครัวเล็กๆ เป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอน อ่า นั้นเป็นสเตอริโอสองข้าง ใช้บลูทูธจากโทรศัพท์ อันนี้เราเปิดปิดก็ได้ เดี๋ยวคืนนี้เปิดให้ดูนะคะ เราจะไม่เน้นของที่แตกนะคะ เราเน้นของที่เป็นพลาสติก ไม่ได้มีอะไรเยอะ ก็มีแค่เราใช้นิดๆหน่อยๆเอาให้ดูเฉยๆมันจะมีค่ะ ประมาณเนี้ย ไม่มีของเยอะ เข้ามาเป็นขยะค่ะ คงอาจจะต้มไก่ไอ้ต้มไข่แล้วก็ประมาณว่าไข่ดาว หรือต้มน้ำร้อนกินกาแฟกินชานี่ค่ะ ซิงค์น้ำของเรา นี้เราสามารถเปิดเป็น เป็นข้างบนได้นะคะ เอ่อเราก็ออกได้ตรงนี้ค่ะ มันเอาออกได้แล้วก็ยุงเราก็สามารถเอายุงตรงนี้เข้าได้ค่ะ เพื่อเด็กด้วย ตอันนี้เราเปิดเวลามันร้อนเรายุงมีเราก็เปิดตรงนี้ได้ แล้วเราเอาลมเย็นๆเข้ามา เนี่ยมันก็จะเป็นสอง ป้องกันตัวนี้เราก็ป้องกันให้เด็กนะคะ ป้องกันไม่ให้เด็ก ออกไป ตูมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนข้างนอกก็เป็นบรรยากาศในบ้านตากอากาศแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะรอบหนึ่ง ดูวิวบ้านพักบ้านพักร้อนค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอีกรอบนึงนะคะ เติมไฟใส่ไฟแล้วค่ะ ใส่ไฟแล้วค่ะก็จะประมาณนี้ พอเราจะนอนเราก็จะเอา ปิดทุกอย่างเข้าไปนะคะ ให้มันมืด ข้างบนเราก็ปิดลงหมด ตรงนี้เราก็ปิด ปิดให้มันมืด ก็จะประมาณนี้ เหมาะกับสองคนนะคะ ถ้าเยอะไปก็คงจะอึดอัด ก็ประมาณนี้ เวลาเราจะลากไปเราต้องเอาของเราเก็บให้มิดชิด ไม่ให้มัน ร่วงหล่นลงมา อันนี้กระบองเพชรเพิ่งซื้อมาวันนี้ค่ะ อันนี้ต้องเอาไปด้วยตลอด เวลาเราไปเราก็ต้องเอาไปใส่รถ ทุกอย่างมันก็ประมาณนี้นะคะ มัน เดี๋ยวให้ดูก็ประมาณนี้ค่ะ มันก็ แล้วแต่ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เราก็คือใส่ดอกไม้ใส่อะไร ใส่มือถือ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะปรับเป็น จะปรับเป็น เตียงนอนนะคะ อันนี้ยาวประมาณสอง สองเมตร แต่สามีสูงอยู่ที่ร้อยเก้าสิบแปดแกก็นอนได้นะคะ นอนเฉียงเฉียงหน่อย แต่เรานี่นอนได้สบายเลย เดี๋ยวเราเอาทีวีมาใส่ ทีวีขนาดเล็ก เวลาเราจะดูเราก็โยกออกมา จากเมื่อกี้เป็นโต๊ะนะคะ ก็เอาลงมาใส่ มันจะมีล็อกของมันอยู่ เดี๋ยวก็จะเอาท่อนข้างๆนี่ค่ะ มาใส่ตรงกลาง นี่ค่ะ ยังไม่ได้ใส่ผ้าปูนะคะ เราสามารถใส่ผ้าปูได้ นี่ค่ะพอปิดไฟเราก็จะประมาณนี้ค่ะ มันก็จะมืด พอเราเปิดไฟมันก็จะสว่างนะคะ อ่า มันก็จะประมาณนี้ สปอตไลท์ เป็นประมาณสปอตไลท์นะคะ อ่า ก็ประมาณนี้ ถ้าเราอยากดูเดือนเดือนดาว ท้องฟ้านะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ลงค่ะ ดันตัวนี้ลงไป มันก็จะเห็นท้องฟ้านะคะ อยากนอนดูดาวก็ดูได้ แต่ตอนนี้เป็นฤดูร้อนก็จะสว่าง บางบางเดือนจะสว่างทั้งวันค่ะ เป็นกลางวันทั้งวันทั้งคืน ช่วงนี้ก็จะมืดช้าหน่อย ตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้วมั้งคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณเนี้ย เรายังเอาตัวนี้ลงหน่อย เอาลงก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูนอนดูท้องฟ้านะคะ บนเตียง เดี๋ยวเราจะปูที่นอน ประมาณนี้ค่ะ โอ้ ได้นอนก็ได้ประมาณสี่คนนะคะ ถ้ามีลูกสองคน อันนี้นอนสองคนยังไม่โดนกันเลย นี่ค่ะ เราไม่ต้องเปิดไฟเลย ปิดไฟข้างหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดไฟตรงนี้ เดี๋ยวบางคนหาสวิตช์ไม่เจอมันจะกดตรงนี้ค่ะ อ่า ก็จะนอนประมาณนี้ทั้งคืนนะคะ คนเขานั่งกินเบียร์เขาก็กินทั้งคืนเปิดข้างบนนี่แหละค่ะ แต่อุ่นนะคะ ตอนนี้อุ่น ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวก็ชอบจุดเทียนหอมนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ จุดแป๊บนึงแล้วก็ต้องดับมัน เอาแค่กลิ่นเฉยๆ เดี๋ยวเราเปิดประตู เปิดตรงนี้ออกไปก่อน ดู นอน ก่อนนอนค่อย นี่ค่ะ ก็จะเป็นแม่น้ำ อันนี้บ้านตากอากาศของเรานะคะ ลงไปทางใต้เป็นฤดูร้อนเต็มที่แล้ว ขึ้นมาทางเหนือก็นี่ค่ะ ยังยังละลายไม่หมด ดูไม่มีไฟแล้วนะคะ เนี่ยเราเอาดอกไม้มาใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าคนไหนชอบดอกไม้ฝั่งโน้นก็ได้ ปูออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยผ้าปูมันจะผืนเล็ก มันจะปู ข้างละผืน แต่ว่าอยากให้มันเป็นที่นอนเดียวกัน เราก็เลยเอามาเป็นผืนเดียว ก็ปูประมาณนี้ค่ะ ส่วนหมอนตัวนี้เราก็เอาไว้ข้างบนนี้ได้ ข้างบนนี้ได้ แล้วก็จะมีหมอนนอนปกติของเราอีก เอ่อ เราจะไม่ใช้เอ่อ ผ้าห่มนะคะ เราใช้เป็นอันนี้เอา ง่ายดี ผ้าห่มเราต้องมาใส่โน่นใส่นี่ เราใช้ อันนี้ที่เราใช้ประจำ ข้างบนก็นอนดูท้องฟ้า ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้หมอน ที่เรามันสูงไป เราจะเอาหมอนปกติมา อันนี้ผ้าปูเป็นสองผืนนะคะ เอาสองผืนทำเป็นผืนเดียว เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เราจะใช้ผ้าห่มที่เป็นถุง ง่ายดี ก็นอนได้เลยค่ะคืนนี้ จะนอนดูท้องฟ้าก็นอน แล้วก็ปิดลงมาก็ได้ อันนี้ก่อนนอนเราค่อยจุดค่ะ จุดแล้วก็ ดับ เดี๋ยวไปบ้านหลังใหญ่ก่อน ข้างนอกเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็เปิดเลยค่ะ โอ้ เย็นสบายออกมาก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นบ้านฤดูร้อนนะคะ เราก็สองคนนี่แหละค่ะ บางทีหลานเหลน หลานอ่า สามีกับเหลนเหลนมา ท้องฟ้า ท้องฟ้า
Riktigt duktig även på musik. Där är hon sin pappa lite lik.